สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับฟังกันไทยลากหลักฐานเด็ดให้ออสตาวาลุมเขมรตาสว่างแล้วเขมรโกงเงิน ยู เอ็น ฟังแล้วขนลุกรองแม่ทัพภาคที่สองแฉช่องอานม้าคณะทูตเจ็ดชาติอาเซียนสุดเอื่อมละอาเขมรปั่นหัวหมุนพบความจริงตาสว่างกิบเพ่นขายดีหลังไทยเป็นฮับสิงคโปร์ชาติแรกเข้าดูงานรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับฟังกันท่านผู้ชมครับผมขอเริ่มจากเรื่องราวนี้กันก่อนท่านผู้ชมครับเราทราบกันดีแหละว่าการที่ทูตอาเซียนทั้งเจ็ดชาติลงมาพื้นที่เนี่ยนะฮะมันไม่ได้วัดผลอะไรนะครับไม่ได้ชี้ผิดไม่ได้ชี้ถูกว่าใครจะชนะหรือแพ้แต่มันวัดด้วยความจริงวัดกันด้วยหลักฐานให้นานาชาติได้เห็นนะฮะท่านผู้ชมเพื่อต่อยอดความชอบธรรมของเราในอนาคตก็ต้องบอกว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้ของทูตทหารทั้งเจ็ดชาติอาเซียนนะครับพูดเป็นเสียงเดียวนะครับเอื่อมละอาเขมรท่านผู้ชมครับหลังจากที่โดนเขมรปั่นหัวอัดข่าว fake news รายงานเท็จต่อคณะผู้สังเกตการ ไอ โอ ที นะฮะมีหนำซ้ำโชว์เถื่อนให้กับผู้สังเกตการได้เห็นด้วยจนคณะทูตอาเซียนนะครับออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าทหารของกัมพูชาไม่มืออาชีพซึ่งหลักฐานชัดนะฮะท่านผู้ชมครับจนพันโทเกาเลของเขมรเนี่ยต้องออกมาขอโทษประเทศไทยโดยอ้างว่าเหตุการณ์ในวันนั้นทหารของตนเองเมาใครเชื่อก็บ้าและผมคนหนึ่งไม่เชื่อนะครับคำขอโทษของเขมรนี่เชื่อถือไม่ได้ท่านผู้ชมจนชาวเน็ตบอกว่าทำเป็นเอกสารมาแล้วก็เซ็นมาด้วยเนี่ยมันต้องแบบนี้ถ้าจะสู้กับเขมรเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงความไม่เป็นมืออาชีพจริงๆนะฮะหนักกันเข้าไปอีกหลังจากที่แม่ผู้บังคับบัญชาออกมาขอโทษไทยแบบนี้และมีหนำซ้ำล่าสุดปฏิกิริยาของคณะผู้สังเกตการ ไอ โอ ที นะครับออกมาให้สัมภาษณ์หลังลงพื้นที่เสร็จนำโดยพลตรีซัมซุนริเซาบินมูซาผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซียประจำประเทศไทยนะครับซึ่งท่านเป็นหัวหน้าในการนำคณะผู้สังเกตการชั่วคราว ไอ โอ ที ครั้งนี้นะครับลงพื้นที่ท่านบอกว่าคณะ ไอ โอ ที ขอขอบคุณกองทัพไทยและกองทัพบกที่ได้ให้คณะเดินทางมาดูสถานที่จริงเพื่อยืนยันว่าความจริงคืออะไรหลังจากนี้จะนำข้อมูลนำเรียนต่อไปทางคณะไม่ได้มาเพื่อระบุว่าใครผิดแต่มาดูมาตรวจสอบเพียงเท่านั้นแต่ก็พบสิ่งไม่ได้คาดคิดหลายอย่างเช่นกันนี่คือบทสัมภาษณ์ของพลตรีซัมซุนนะครับในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะท่านผู้ชมครับคือคณะเนี่ยเอะใจหลายเรื่องท่านผู้ชมครับเพราะข้อมูลของทางฝั่งเขมรเนี่ยมันสวนทางกับทางฝั่งไทยหมดเลยตรงนี้เองเนี่ยทางคณะทูตก็คงจะต้องไปพิจารณากันนะแต่เท่าที่ผมดูนะครับคณะทูตเนี่ยเขาเข้าใจเราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าเปรียบเชิงมวยกันแล้วก็ต้องบอกว่ามวยไทยเตะก้านคอโบกตอน็อกคาสนามนะฮะท่านผู้ชมเรื่องราวต่อมานะครับล่าสุดสบทกยืนยันแล้วนะครับว่าคลิปทหารกัมพูชาที่สอนวางระเบิด พี เอ็ม ทู เนี่ยคือของจริงหลังจากที่เขมรเองก็ออกมาปฏิเสธแถเหมือนเดิมท่านผู้ชมครับก็ปล่อยให้มันแถไปเราเองเชื่อมั่นในหลักฐานแล้วก็มีการพิสูจน์ทราบแล้วว่าตัวผู้ฝึกสอนนะครับเป็นทหารเขมรจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ว่าโดนสั่งเก็บไปหรือยังหรือว่าตายไปตั้งแต่อยู่ที่ภูมะเขือแล้วนะฮะสำหรับทหารรายนี้มันกลายเป็นหลักฐานสำคัญนะฮะท่านผู้ชมให้ออสตาวาเนี่ยนะครับคว่ำบาตรเขมรอย่างจริงจังนะซึ่งชี้พฤติกรรมชัดนะครับว่าเป็นการละเมิดอนุสัญญาออสตาวาอย่างร้ายแรงเตรียมยื่นเป็นหลักฐาน ยืนยันในการละเมิดข้อตกลงของกัมพูชานะครับต่อที่ประชุมอนุสัญญาออสตาวาในวันศุกร์นี้ก็คือวันที่ยี่สิบสองนะครับเป็นการประชุมใหญ่ของประธานออสตาวาที่ตอนนี้เป็นญี่ปุ่นนะครับเป็นประธานอยู่ซึ่งล่าสุดบิ๊กเล็กครับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รักษาการกระทรวงกลาโหมนะฮะยืนยันว่าคลิปและภาพของทหารกัมพูชาฝังทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น ทู นั้นเป็นของจริงและเป็นหลักฐานสำคัญที่ไทยเตรียมส่งให้กระทรวงการต่างประเทศเพื่อนำเสนอต่อคณะอนุสัญญาออสตาวาต่อไปและพร้อมประสานงานกับประเทศญี่ปุ่นที่เป็นประธานอนุสัญญาออสตาวาเข้ามาตรวจสอบในเรื่องนี้ด้วยก่อนที่จะมีการประชุมใหญ่ปลายปียืนยันว่าไทยเองยังคงใช้กลไกทวิภาคีแก้ไขปัญหาภายในอาเซียนขณะที่มหาอำนาจอย่างจีนและสหรัฐอเมริกาเป็นเพียงแค่ผู้สังเกตการณ์และมั่นใจในความพร้อมของกองทัพการสู้ด้วยความจริงแม้จะช้าแต่เชื่อถือได้นะครับบิ๊กเล็กครับรักษาการกระทรวงกลาโหมท่านได้ออกมาพูดแบบนี้นะประเด็นที่สำคัญก็คือเรื่องของจีนสหรัฐนี่แหละท่านผู้ชมมหาอำนาจที่เขาพยายามกำลังจะมาแทรกแซงประเทศของเราเนี่ยนะไทยของเรานี่ต้องชื่นชมเราถ่วงดุลอำนาจได้ดีมากถือว่าเราเองก็ใช้ผลประโยชน์จากสิ่งที่เราได้ประโยชน์นะครับจากชาติมหาอำนาจอย่างเช่นจีนก็จะเข้ามาช่วยในเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดบ้างนะครับในเรื่องของการปราบสแกมเมอร์ซึ่งจีนเองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเขาก็ไม่ถูกกันกับเขมรอยู่แล้วนะครับส่วนทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาก็ชัดเจนครับว่าทรัมป์พยายามที่จะกดดันเรานะลดบทบาทเราลงก็ยังดีที่เราถ่วงดุลอำนาจไว้ได้ดีนะครับซึ่งทางการเมืองกับทางทหารของสหรัฐเนี่ยสวนทางกันอยู่นะคือทางฝ่ายการเมืองกดดันเราแต่ในทางฝั่งของความมั่นคงเนี่ยสหรัฐหนุนเราเต็มที่นะครับเรื่องราวต่อมาครับไปฟังเรื่องนี้กันหน่อยฟังแล้วขนลุกนะมันเป็นความจริงอ่ะท่านผู้ชมครับท่านรองแม่ทัพภาคที่สองครับพลตรีณศรีอินทร์ได้ออกมาเปิดเผยกับข้อมูลนี้ท่านผู้ชมครับท่านบอกว่าช่องอานม้าความจริงมีหนึ่งเดียวช่องอานม้าตำบลทรงอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเป็นช่องเขามีลักษณะคล้ายอานม้าเดิมทีเป็นช่องทางธรรมชาติเอาไว้ชักลากไม้นำเข้าจากทางฝั่งของกัมพูชาอำเภอจอมกสารจังหวัดพระวิหารห้วงสงครามกลางเมืองภายในของกัมพูชาชาวบ้านกัมพูชาหลบหนีการต่อสู้มายังบริเวณชายแดนไทยประเทศไทยได้เอื้อเฟื้อพื้นที่จัดศูนย์อพยพหลักมนุษยธรรมโดยมีหน่วยงานของสหประชาชาติอำนวยการหลังจากการสู้รบเราได้ส่งคืนผู้อพยพกลับประเทศแต่มีส่วนหนึ่งปักหลักตั้งถิ่นฐานอยู่ไม่ยอมกลับด้วยหลักมนุษยธรรมที่สากลนำมากล่าวอ้างบวกกับความไม่เด็ดขาดของเราทำให้ไม่สามารถผลักดันกลุ่มคนเหล่านี้ออกจากพื้นที่ได้ทั้งหมดและยืดเยื้อจนกลายเป็นปัญหาถึงปัจจุบันในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดพระวิหารเห็นชอบเปิดช่องอานม้าเป็นจุดผ่อนปรนเพื่อการค้ากำหนดให้ฝั่งตลาดกัมพูชาอยู่ในเรนชุมชนเดิมในขณะที่ตลาดทางฝั่งไทยเนี่ยให้ลึกเข้ามาจากแนวชายแดนประมาณ สามร้อย เมตร คนกัมพูชาขึ้นมาจับจองพื้นที่ขยายชุมชนจากประมาณ สามสิบ หลังคาเรือน ซึ่งปัจจุบันมากกว่าร้อยหลังคาเรือน ในปีพ.ศ. สองพั พันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในขณะที่มีข้อขัดแย้งพื้นที่เขาพระวิหารกัมพูชาได้ใช้เวลาที่เราตึงกำลังการรบแอบสร้างอนุสาวรีย์ตาอมและปรับปรุงมาเรื่อยๆจากแบบชั่วคราวกลายเป็นแบบถาวรทั้งการขยายบ้านเรือนและการสร้างอนุสาวรีย์ฝ่ายทหารของเราได้มีการพยายามแก้ไขโดยการเจรจาและประท้วงผ่านกลไกทางทหารและกระทรวงการต่างประเทศ หกสิบห้า ครั้งแต่ฝ่ายกัมพูชาก็เพิกเฉยซึ่งสร้างความอึดอัดแก่ฝ่ายทหารไทยในพื้นที่เป็นอย่างมากในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รัฐบาลทั้งสองฝ่ายเห็นชอบให้ยกเป็นจุดผ่านแดนถาวรมีนักลงทุนมาสร้างคาสิโนรอแต่หน่วยงานความมั่นคงไม่เห็นด้วยมีการยื่นเสนอให้ย้ายชุมชนไปอยู่ข้างล่างแต่ฝ่ายกัมพูชาไม่ยินยอมฝ่ายไทยจึงได้ยกระดับการเจรจาทำให้เขมรไม่สามารถดำเนินการได้ฝ่ายความมั่นคงเห็นว่าในอนาคตจะเกิดปัญหาจึงเสนอให้มีการปิดจุดผ่อนปรนแต่จังหวัดอุบลราชธานีคัดค้านเนื่องจากเห็นว่าจะกระทบต่อการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนซึ่งท่านรองแม่ทัพบอกว่าหวังว่าคำกล่าวอ้างเพื่อมนุษยธรรมและกระทบการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนซึ่งทำให้เราเพิกเฉยต่อประเด็นความมั่นคงและส่งผลให้เกิดปัญหาใหญ่ในระยะยาวคงจะเป็นบทเรียนให้ทุกภาคส่วนของประเทศไทยของเราได้ตระหนักและแก้ไขท่าทีทั้งในปัจจุบันและในอนาคตเอาละฮะท่านผู้ชมครับถือว่าเป็นการแฉครั้งใหญ่นี่คือความจริงนะครับของช่องอานม้าที่เออคนทั่วประเทศไทยจะต้องรู้นะครับว่าปัญหารากเหง้าตั้งแต่ดั้งเดิมเนี่ยมันเป็นยังไงนะต้องบอกว่างานนี้เองเนี่ยขนลุกอย่างแน่นอนนะฮะไม่ใช่ประชาชนหรอกนะครับไอคนที่ได้ผลประโยชน์นี่ขนลุกแน่เรื่องราวต่อมาไปดูเรื่องราวนี้กันหน่อยท่านผู้ชมครับหลังจากที่ประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นฮับของกิฟเพนไปแล้วนะฮะในทางฝั่งของอาเซียนน่าจะเป็นชาติแรกที่จะมีศูนย์ของซาบนะครับศูนย์ในเรื่องของการจัดการเครื่องบินกิฟเพนนะครับที่ทางฝั่งของสวีเดนจะเข้ามาจัดตั้งในการสนับสนุนในการร่วมมือกันกับไทยของเราท่านผู้ชมครับล่าสุดสิงคโปร์สนใจซะแล้วท่านผู้ชมทหารสิงคโปร์ครับเข้าเยี่ยมกองบินเจ็ดมาดูกิฟเพนท่านผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชาตินะครับที่ก็ยังไว้ใจไม่ได้นะในแง่ของคู่แข่งการตลาดนี่สิงคโปร์เขาดีกว่าเราเยอะเลยทีเดียวท่านผู้ชมในเรื่องของการเติบโตทางเศรษฐกิจด้วยและรวมถึงความมั่นคงนะสิงคโปร์นี่แข็งโป๊กมากๆท่านผู้ชมการที่เขาเองอยากจะเห็นนะครับว่าเราเองทำงานกับทางสวีเดนยังไงเนี่ยผมก็เชื่อว่า <laughs> มันก็อาจจะเป็นแนวทางที่เขานะครับนำไปปรับใช้นะฮะกับประเทศของพวกเขาด้วยซึ่งกิฟเพนเขายอมรับนะครับว่ามาตั้งศูนย์ที่ไทยของเราเนี่ยโดยการตกลงซื้อขายกัน หกหมื่น ล้านแต่เราได้เงินชดเชยมา หนึ่งแสน ล้านเนี่ยและก็บวกกับออปชั่นอย่างมากมายซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยผมมองว่ามันเป็นประโยชน์กับเรามากๆนะครับในแง่ของการพัฒนาในเรื่องของความมั่นคงทางอากาศนะครับซึ่งกองทัพไทยถ้ามองแล้วตอนนี้อาจจะมีความได้เปรียบเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนไปเลยนะหลังจากที่กิฟเพนเข้ามานะครับปักหลักปักฐานที่ประเทศไทยของเราซึ่งเรื่องนี้การที่สิงคโปร์ขยับเข้ามาดูเนี่ยผมก็มองว่าเนี่ยเขากำลังเห็นแล้วนะว่าไทยของเราขยายขีดความสามารถเพิ่มมากขึ้นจากเดิมในเรื่องของกองทัพอากาศนะฮะท่านผู้ชมครับเอาจับตาเรื่องนี้แล้วกันผมเชื่อว่าการเข้ามาดูการจัดการของเรานะฮะของทางฝั่งสิงคโปร์เนี่ยก็มีนัยยะอะไรที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันครับ อี พี นี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับฟังรับชมกันจนจบคลิปมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะครับ อี พี นี้ขอบคุณทุกท่านขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ